ที่นี่มัน ไม่ใช่โรงแรมปกติแบบนั้น พี่สาวฉันชอบเล่นพิเรนแบบนี้เหรอ
เวินเวินมาแล้วเหรอ ผมเตรียมของมากมายไว้ให้คุณน่ะ
ฉันไม่มีทางเล่นเกมวิปริตกับคุณหรอก
ฮะ <laughs> เข้ามาเร็ว ทุกอย่างที่นี่ เราสองคนจัดวางเองทั้งนั้น ยังจำได้ไหม ตั้งแต่ที่เรามีฐานลับนี้เป็นของเราเอง ในที่สุดผมก็หนีออกจากบ้านที่อึดอัดนั่นแล้ว
แต่เพื่อปิดบังตัวตน ต้องตัดความสัมพันธ์กับเขา
พวกนี้น่ะผมเป็นคนทำเองกับมือ ชิมดูซิเทียบกับเมื่อก่อนฝีมือพัฒนาขึ้นไหม เป็นไงบ้างอร่อยไหม อ๋อ
ฝีมือของคุณดีนะแต่เผ็ดไปหน่อยอะ คุณกินสิอย่าเอาแต่ดูนะ
เวินเวิน อย่าขยับนะ
ที่ฉันมาวันนี้เพราะอยากพูดกับคุณให้ชัด ฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นกับคุณแล้ว แล้วฉันก็สูญเสียความทรงจำที่อยู่กับคุณ
แต่ผมสร้างความทรงจำใหม่ได้นะ
หลังจากที่สูญเสียความทรงจำฉันไต่ตองดีแล้ว เราไม่ค่อยเหมาะสมกันจริงๆ เราต่างกันมาก หยุดความสูญเสียแต่เนิ่นๆ เลิกกันเถอะ
เวินเวิน รอผมด้วยเวินเวิน เวินเวิน คุณทบทวนอีกทีไม่ได้เหรอ
ฉันปิดบังคุณแล้ว แกล้งเป็นแฟนฉันหน่อย เงื่อนไขคุณว่ามาเลย <laughs> อืม
ต่อให้คุณให้ผม1 ล้าน ผมก็ไม่แสดงเป็นแฟนคุณหรอก
<laughs> เอาละเลิกแกล้งเธอได้แล้ว
พวกคุณรู้จักกันเหรอ
อือฮึ ผมส่งคุณกลับบ้านแล้วกันนะ เวินเวินเมื่อกี้ผมคิดปัญหาความแตกต่างที่คุณบอกอย่างจริงจังแล้ว ไม่เป็นไรนะฮะผมเลือกคุณแล้ว คุณไม่ต้องกดดันหรอก โอ้ อ๋อ อ๋อ
ผอ.สวี มีสมาธิหน่อย ถ้าคุณเสียชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่ม สาวๆในบริษัทต้องเสียใจแน่
ไม่ใช่สักหน่อยเจ๋อชิงเป็นห่วงความสัมพันธ์ของเรา เท้าของเขาก็เลยลื่นน่ะ เขาอยากให้เราคืนดีกันใช่ไหมะ
ฮะ
จริงสิผู้หญิงที่นายช่วยไว้ที่เมืองนอกเมื่อ3 ปีก่อนก็อยู่บริษัทไม่ใช่เหรอนายก็รีบไล่ตามความสุขของตัวเองสิ หืม
ได้ งั้น ฉันจะสารภาพรักเดี๋ยวนี้
อย่านะ
หืม ทำไมล่ะ หรือคุณไม่อยากให้เจ๋อชิงมีความสุขเหมือนเราเหรอ
เมื่อกี้เราเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอ เราสามคนก็แยกย้าย ต่างคนต่างอยู่เถอะ
วันนี้ไม่เหมาะจะสารภาพรัก งั้นไปวันหลังก็แล้วกัน
เต็มที่ไปเลยเพื่อน ไม่เมาไม่กลับ
มาที่มา
เป็นยังไงบ้างจ๊ะเธอ
นี่ เธอนานๆมาทีนึงนะ
วันนี้มีอะไร
ลุยเลย
ถึงได้มาเจอกันเนี่ย
เธอปฏิเสธฉันอย่างไม่มีเยื่อใยจริงๆ
สิ
อ้าว
ไม่ต้องดื่ม เลิกดื่มได้แล้ว
อืม
มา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 ชนแก้ว
เธอความจำเสื่อมแล้ว พูดในอีกแง่คือ
อืม
เธอไม่ใช่คนที่มอบความทรงจำสวยงามแล้ว
อืม
เอาหน้ามาเล่นเลย
อืม เอ้ย เธอไม่ใช่เวิร์นฮาว เมื่อก่อนเวิร์นฮาวชอบอาหารที่ฉันทำให้เธอตอนนี้โอ้ อ่ะ เธอไม่ชอบกินแล้ว
พี่เจอชิง สืบเจอแล้วเวินหาวเป็นน้องสาวฝาแฝด ก็คือเวินซี
อืม อืม
อย่างน้อยความรักที่หลิงยวนมีต่อพี่ ก็เป็นรักจริง
วันศุกร์นี้บ่าย 2จะจัดทีมสัมพันธ์ของแผนก
เล่นเกมไขปริศนาห้องปิดตาย
ทำไมฉันต้องร่วมทีมสัมพันธ์ที่น่าเบื่อด้วย
ขังคุณในห้องผี
เธอไปช่วยพวกเราเก็บกระเป๋าสิหยวนขายไปห้องน้ำแล้วกระเป๋าของเขาก็ฝากเธอด้วย
ขอบใจนะ
ฉันพร้อมแล้ว
ผอ.สวีห้องเปลี่ยนชุดอยู่ทางนั้นค่ะ เวนเฮาด่านนี้ต้องมีคนร่วมมือในการสอบสวนเรื่องราวลำบากเธอแล้วนะ
ทำไมเขาไม่ขยับล่ะ ไปแล้วเหรอ
เวนเฮาเธอนี่ใจเสาะจริงๆอยากจะขอร้องฉันช่วยเธอผ่านด่านนะ หยวนไข่บ้าไปแล้วเหรอ
ด่าฉันทำไมอ่ะ
เกมดำเนินต่อไป ถึงตาพวกเธอแล้ว
อ๋อ
เอ๊ะน่าแปลกนะทำไมจู่ๆกล้องวงจรปิดเสียล่ะ
นั่นไม่ใช่สร้อยข้อมือของเวนซีเหรอ เล่นกันไปก่อนฉันมีธุระขอตัวก่อน
ปล่อยฉันนะ
ปล่อยฉันนะ
เราให้รหัสผ่านเปิดเครื่องกับคุณแล้วคุณปล่อยพวกเราไปเถอะ
รหัส ATM ฉันก็ให้คุณแล้วเงินในนั้นคุณใช้ได้เลย
ยังไม่พออีกเหรอ
เอ๊ะเธอมีเงินนี่นะทำไมไม่คืนเงินฉันล่ะ
อะไรกันเนี่ย
คืนเธอแต่แรกเราไม่ต้องสีแหงแก่กันเหรอ
วันนี้ฉันคงไม่มีเงินช่วยทุกคนแล้ว
ใช้เงินฉันช่วยชีวิตฉันฉันละขอบใจเธอจริงๆ
ขอบใจเธอนะ พอนึกถึงเสียงกรีดร้องของเวินห่าวแล้วท่าทางน่าเกลียดที่คลานไปกับพื้นฉันยิ่งรอคอยทีมสัมพันธ์ของวันนี้
แค่แกล้งเท่านั้นอย่าให้มากเกินไปอ๋อ
อ๋อ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ในเมื่อพวกเธอฉวยโอกาสหาเรื่องฉัน งั้นฉันก็จะใช้แผนซ้อนแผนหาว่าตัววีเป็นใคร พวกเขาไม่มี account ของวี
ขอร้องคุณละ
หรือว่าวีไม่ใช่คนฝ่ายการเงิน
ขอร้องคุณละปล่อยพวกเราออกไปเถอะขอร้องละ
พวกเราผิดไปแล้ว ดูแล้วต้องหาวิธีอื่น
ขอร้องละ
เอาละ
ขอร้องคุณละ
เกมไขปริศนาจบแล้ว รีวิวฉันดีๆนะ
นี่
นี่
ต้องมีบางอย่างกับ NPC คนนี้ หยุดนะ
ทำไม เจอผีเหรอ ให้ผมเรียกคนมาช่วยไหม
อย่าหนีนะ
ฮะ
ฮะ
โอ้
โหแบบนี้
รบกวนแล้วล่ะ
ท่านี้ของคุณกำลังแอบสื่ออะไรผม
ฉันทำอะไรโง่ๆอยู่กันแน่เนี่ย ฉันเมื่อยขาก็เลยนั่งยองๆเนี่ย โอ๊ย
คอของคุณเหมือนจะมีคราบเลือดถ้าไปเล่นอีก ก็ระวังหน่อย
เกือบถูกเขาสะกดอีกแล้ว ฉันต้องมีสติหน่อย วีไม่ได้อยู่ในฝ่ายการเงิน รีบไปสืบแผนกอื่นก็เสี่ยงเกินไป เห็นทีต้องลงมือจากที่อื่นแล้วล่ะ
ใบเสร็จ
พี่ตั้งใจถ่ายใบเสร็จพวกนี้ น่าจะเจออะไรบางอย่างที่ดาร์กบาร์นี่อาจจะ เป็นจุดทะลวงจุดใหม่
ดาร์กบาร์
<laughs> ได้ยินว่าเจ้าของดักบาร์ไม่เคยปรากฏตัวเลย วันนี้จะได้ดูการแสดงของเขา คุ้มค่าที่มาจริงๆ
บริษัท Dark Catering Management จำกัด
เขาจะเป็นกุญแจสำคัญไหมนะ ประธานจางของ GE ทำไมมาอยู่นี่
เอามามามาหมดแก้วเลย
ไหวไหมเนี่ยเพื่อน ถ้าไม่ไหวก็เรียกรถกลับบ้านเถอะ
ใครแพ้หมดแก้วนะโอเคไหม
ชุดพนักงานเสิร์ฟพอดีเป๊ะเลย
มาเลยมาเลย
เจ้าของบาร์คนก่อนหัวใจวายตายแล้ว ตอนนี้เจ้าของคนใหม่จัดการยากจริงๆ
เรื่องเงินนี่เราจะล้วงออกมายังไง
คงต้องปรึกษาหารือกันให้ดี
ไปกันเถอะ
หยุดก่อน เรียกผู้จัดการมา คุณคือผู้จัดการเหรอ
อ๋อใช่ครับใช่
นาฬิกาฉันเมื่อกี้อยู่บนโต๊ะหายไปแล้วต้องเป็นคนที่เข้าห้องนี้ขโมยไปแน่ๆเลย
ผู้จัดการโจเรื่องนี้คุณก็ดูว่าจัดการยังไง
งั้นคงต้องรบกวนค้นตัวทุกคนแล้ว
เอานั่นแหละตามไป
อย่าหนี
ห้องน้ำชาย
ขอบใจนะ
เวินห่าว
อย่านะ
ช้างบา
เดี๋ยวก่อน พวกเขามาหาคุณทำข้อตกลงให้ทำใบเสร็จแบบนี้ใช่ไหม สวัสดีค่ะประธานจาง
ปากกาของเธอ
ปากกาบันทึกเสียงถูกเปิดโปงเหรอ
ปากกาของเธอตกแล้ว
ดูท่าเจ้าของดาร์กบาร์ไม่ได้บอกเรื่องปากกาบันทึกเสียง เขาเป็นมิตรหรือศัตรูกันแน่ไม่ได้ ฉันต้องไปที่ดาร์กบาร์ถามเรื่องใบเสร็จให้ชัดเจน
ดาร์กบาร์
เธอมาได้ไง ประธานเจ้าบัญชีของคุณเราจัดการแล้ว
ใช้ได้
เวินห่าวมาแล้ว
เธอความจำเสื่อมไม่ใช่เหรอแล้วจะมาทำไม ขวางหูขวางตา
ผมมีอยู่วิธีหนึ่งให้เธอเข้าไปเลย ให้เธอไม่ขวางหูขวางตาตลอดไป
ทำไมเป็นคุณล่ะ
กำลังหาคนงั้นเหรอ
เปล่าหรอก แค่ชุดนี้ไม่ค่อยเหมาะกับคุณครั้งหน้าไม่ต้องใส่นะ
เอ้าเวินหาว เวินหาวมาอยู่นี่ได้ไงนี่มาดื่มด้วยกันสักหน่อยสิมาไปไปด้านในไป
ไปดื่มกันสักแก้ว
เดี๋ยว
มามามา มามามา คนมาทีหลังต้องถูกลงโทษ3แก้ว
ดื่มสักแก้วสิ
นี่แก้วนี้เธอต้องหมดแก้วนะอ่ะ มามามาต่อต่อต่อ โอ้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  โห สุดยอดเลยอย่าหยุดนะอย่าหยุด โหสมกับเป็นวันฮาว วันฮาวนี่ มานี่ มานี่มานี่ เหมือนจะเมาแล้ว
ห้องส่วนตัว302รีบมาฉันถูกมอมแล้ว
วันฮาวทำไมอยู่นี่ได้ไงมาดื่มด้วยกันสักหน่อยสิมามามา
นายดื่มไปก่อนฉันไปห้องน้ำแป๊บ
วันฮาวเมาแล้วล่ะ ฉันว่าได้เวลาแล้ว
ใส่ร้ายเวินฮาวว่าขโมยใช้คีย์ USB ยักยอกเงินบริษัท วิธีของนายร้ายกาจจริงๆ
เฮ้ยขอแค่มีลายมือแก้ตัวยังไงก็ไม่พ้นผิด อ่ะ
เนอะ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยนี่
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เครื่องตรวจจับควันไฟไฟไหม้แล้วรีบหนีเร็ว ไป เร็วเข้า
นี่เดี๋ยวก่อน เขาเป็นเพื่อนคุณใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อจะจิเออเฮ้ยเฮ้ยฮะฮะ อืม
เอ้ย
อืม
อืม
โอ้
อืม
ย
พวกคุณสองคนไม่รู้สึกเลยว่านั่งกันสามคนมันเบียดเกินไป
อืม ก็ไม่นะ ฉันรู้สึกว่าพอดีสุดๆเลย
เล่นกันสามคนสิ
ไม่ละ เอวของฉัน
อืม
ทนไม่ไหวแน่
อืม
นี่วัยรุ่น สุขภาพแย่แล้วบำรุงยากแล้วนะ
อืมอืม อืม
โซฟามะฮอกกานีบ้านนายทุกครั้งที่นั่งเล่นเกมเอวฉันก็ทนไม่ไหวคืนนี้เล่นไม่ได้เลย
อืม อืม
อืม
โอ้โห โอ้สภาพ มานี่ครับ
อืม
ค่อยๆนะ
อืม
เออ
อืม
เออ
อืม อืม
เออประธานสุหลิงผมจัดการเองวางใจเธอโอ้ค่อยๆเดินนะครับ
อืม
ค่อยๆนะ
อืม
พี่ครับไปโรงแรม
อ๋อได้
อืม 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 อ่ะ ขอบคุณที่ส่งฉันกลับบ้าน ตอนลงไปเอาขยะไปทิ้งด้วยนะ
รบกวนซื้อยาแก้เมาให้หน่อยขอบคุณครับ
ยาครับ
อืม
ยาน้ำ22หยวนยาแก้เมา39หยวนเอนไซม์78หยวนลด5%ทั้งหมดก็
คุณครูคะ ข้อนี้หนูตอบได้ทั้งหมดก็132หยวน5เฟิน
ฮะ อุ้ยเมาจริงหรือเปล่าเนี่ย
ข้อต่อไปชุดเธอสกปรกพนักงานมารับ5นาทีซัก30นาทีอบแห้ง10นาทีเธอใส่ชุดนี้ให้เร็วที่สุดใช้เวลาแค่ไหน
ทั้งหมดใช้เวลา50นาทีตอนส่งใช้อีก5นาที
เยี่ยมมากเลย
อืม
งั้น
อืม
ตอนนี้
อืม
เราเริ่มเช็คชื่อกัน
อืม
วันซี
มาค่ะ อืม
แต่ว่า ตอนเธอลงสมัครใช้ชื่อว่าเวินฮาว
เวินหาวเป็นพี่สาวฝาแฝดของฉันครูคะหนูตอบโจทย์คณิตถูกมีรางวัลไหมคะ
อยากได้รางวัลอะไร
หนูอยากให้สีเจอชิงไม่ปรากฏตัวต่อหน้าอีก
เธอเกลียดเขามากเหรอ
หนูกลัวว่าเขาจะจำหนูได้ แต่ในความเป็นจริง หนูอยากให้เขาเข้าใกล้หนู
วุนซี
มาค่ะ
การแสดงบทบาทสมมุติจบแล้ว เพราะว่าฉากต่อไป ไม่เหมาะ